นี่ลุงก็ต้องรีบไปส่งผมด้วยนะ
นี่ลุง บ้านผมอยู่ทางนี้
อ๋อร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 อเออเดี๋ยวรีบไปเลยเดี๋ยวรีบไปเลย
นี่ลุง ขี่รถยังไงเนี่ย ขี่เป็นไหม
โอ้ลุงขี่เป็นสิ
โอ้ ขี่เป็นก็บ้าแล้ว นี่ลุงขี่ยังไงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
นี่ลุงขี่ภาษาอะไรเนี่ย
ขี่ภาษาคน
เออเนาะเอ้ยเดี๋ยวบ้านผมอยู่ตรงนั้นน่ะลุง ไปให้หน่อย
นี่ลุงกำลังไปอยู่ใจเย็นๆหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ลุงลุงขับรถยังไงเนี่ย
โอ้โอ้ เนี่ยเงียบๆก่อนไอ้หนู เดี๋ยวลุงจะมาส่งบ้าน
โอ้ย นี่ลุงมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โหอย่าด่ากันสินี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไอ้หนูไอ้หนุ่ม ลงดิลง
จากรถ เออครับ เออขอบคุณครับลุงขอโทษที่ด่าเออนี่บ้านใหม่เราเหรอเนี่ย สุดใจ
เฮ้ย
ลุงอย่าลืมไปส่งบ้านผมด้วยล่ะ
ลุงไปก่อนนะไอ้หนู กูจะไปทางไหนดีวะ ไม่มีอะไรพูดแล้ว โอ้ย บ้านเราไปทางไหนวะ เอ้ยขับมาก็ดึกแล้วเริ่มง่วงนอนแล้ว เฮ้ยง่วงนอนแล้ว ขับว่า เอ้ย ขับรถยังไงของเราเนี่ยเฮ้ย อ๋อบ้านฉันอยู่ไหน บ้านฉันอยู่ไหน โอ้ โอ้รถติดซะงั้นไม่ใช่สิรถติดโอ้ไม่นะ ฉันต้องเสียรถสุดที่รักของฉันไป โอ้ไม่ เดินไปดีกว่า โอ้ยว่าไงป้าพร
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมาอีกแล้วเหรออู้ไอ้จนอย่าไปคุยกับมันดีกว่า
เอาทำไมป้าพรมาคุยกับเราอะเมื่อก่อนยังคุยอยู่เลย คงมันผลจากการเล่นเว็บพนันมั้ง เขา
คนนี้เสียนะ
ที่
ที่บ้านจนแหละ
ฉันจะไป
ไปหาเขา
และเขา
อาจจะลำ
รวยก็ได้
นะ
นะ นี่ว่าไงลุงแดง
โอ้ไม่คุยกับมันดีแล้ว
เอ้ยลุงแดงมาคุยกันก่อนเอ้ยไม่คุยก็ได้ นี่ป้าแดง
อ้าวกูไม่คุยกับมึงแล้ว
ทำไมล่ะทุกคนทำไมไม่คุยกับผมนะ ไม่คุยกับฉันนะ แล้วง่วงแล้ว ไม่เราโจรนี่หว่าเราไม่มีบ้านพักแต่เรามีรถได้ไงก็ไม่รู้เฮ้ย นั่นมันบ้านใครไม่รู้แต่นั่นจะโดนทิ้งแล้วเราเข้าไปดีกว่า เราเข้าไปดีกว่า นี่เหรอ นี่เหรอสงสัยจะย้ายออกไปแล้วขอนอนดีกว่า คุณ
จะร่ำร
รวยใน
วย
ตอน
ที่
เฮ้เช้าแล้วเหรอ แล้วตอนนี้เช้าแล้วเหรอ โอ้ งั้นเราไปดูดีกว่า โอ้ เช้าแล้วจริงด้วยตกหลุม บ้านนี้ยังไม่ได้ซ่อมเหรอโอ้ไปดีกว่า โอ้นี่รถฉัน สงสัยฉันต้องยกคนเดียว อีดักมันกันนะเนี่ย แต่ขนาดมือฉันล็อก ฉันยกรถได้เลย โอเคไปดีกว่าไปส่งไอ้หนุ่มนั่นดีกว่า เราจะไปรับไอ้หนุ่มนั่นไปทำงาน ของนั่นคือลูกฉัน